สวัสดีครับทุกคนแล้วก็สวัสดี
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
น้องนอยกับน้องพีเนาะ
กับโม Channel ด้วย
วันนี้ก็ เหมือนเป็นแบบทางการมาก
ทางการนิดนึง
แต่เราก็
ลองดูบรรยากาศรอบๆก่อน
สบายสบายแล้วหันไปดูกันเลย
อันนี้กองเชียร์เต็ม
รู้สึกแบบว่ากองเชียร์เพียบเลย ลอสซี่ก็มานะวันนี้ ก็ วันนี้ได้ข่าวจากน้องนอยมาเนาะว่าจะมีการทำแบบเซ็ตรถไปลงแข่งกันเนาะ
ครับ ใช่ครับทีมแข่ง
ก็ทีนี้มีคำถามจากใน channel มากมายเลยจากกลุ่ม
Channel อ๋อ
Motobigbike Thailand นะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นก็แนะนำก่อนเนาะเพราะว่าอาจจะมีคนที่เข้ามาดูใหม่ก็อาจจะยังไม่รู้จักฝากน้องน้อยแนะนำตัวเลยครับ
ก็สวัสดีครับผมชื่อชวนากรบุญใสชื่อเล่นชื่อว่านอยครับผมก็อายุ 21 ปีก็ใช้รถ CBR 1000ในการแข่งขันครับเบอร์รถก็168ครับผม
แล้วก็
สวัสดีครับณัฐรัตน์สุดสงวนครับ ชื่อเล่นชื่อพีครับ อายุ 20 ปีครับ หมายเลข 30 ครับ รุ่นรถที่ใช้ s1000rr ครับ
ปีใหม่ด้วย
ก็เอ๊ะเป็นนี่ถามนิดนึง
ครับผม
เริ่มคำถามนะทำไม30บวกสงสัย
ทำไมต้องเลข30
ทำไมต้องบวกด้วย
บวกคือมันเป็นเลขไม่ดีไงก็เลยบว
30 อ๋อก็เลยบวก
กให้มันเพิ่ม
แล้ว
เป็น 31เป็นเคสอะไรอย่างนี้
ไป
อ๋อแล้ว30ทำไมถึงใช้เลข30ครับ
วันเกิด
วันเกิดอ๋อโอเค แล้วก็เดี๋ยวถามน้องนอยก่อนก็ได้
ได้ครับ
ของนอยนี่168เนาะ 168ทำไมถึงใช้168
ใช่ครับ ทำไมถึงใช้168ก็ก่อนอื่นเลยก็พี่บอยเลยเป็นคนเลือกให้
อ๋อ
จะเป็นเลขนำโชคเนาะก็ทำอะไรก็ทำมาค้าขึ้นรวยเฮงแล้วก็แบบเหมือนโชคดีในอะไรประมาณนี้แหละ
เป็น อ๋อ
ใช่จะเป็น
โอเค
เลขอะไรนะพี่เทิด
ลกหกซิ่ว
เออ
1 6
หกซิ่ว
ใช่ครับ
อ๋อ
ก็เป็นเคส
ฮวงจุ้ยมากันหมด
ใช่
ก็โอเคเดี๋ยวมาเริ่มกันคำถามกันเลยเนาะคำถามจะมีเยอะนิดนึงก็ใครเป็นสปอนเซอร์ให้บ้างครับตอน
โอ้สปอนเซอร์นะเยอะเลยนะ
น้อยบอก
ก็จะมี
ไล่เลยนะ
ถ้าในรถใช่ไหมก็เนี่ยจะเป็นตามที่ติดในรถเลยครับผมก็จะมีหลักๆก็คือทีมของเราก็คือ l i บ i แล้วก็ daivo ครับแล้วก็ RSV คามิกครับผมแล้วก็ลายพรางหมวกก็จะเป็นของ Nitec ครับผมพวกดูแลรถให้เงาก็จะเป็นของ Loop 71ครับแล้วก็จะมี ของตัวนั้น ด้วย ชื่อว่า
เลเซอร์ปะ
กองน้ำมันเครื่องยี่ห้อเลเซอร์
ใช่จะเป็นกองน้ำใช่ครับ
เลเซอร์ แล้วก็ข้างหลังด้วยปะ
ที่ขาดไม่ได้เลยน้ำมันเครื่อง
ใช่แล้วก็จะเป็นโช้ค YSS ตัว Special สำหรับรถคันนี้เลย
โอ้
สร้างมาพิเศษเลยครับ สำหรับนอยคนเดียวแล้วก็สายถักเฮลจาก Area 51 ครับผม
มี เล็บซอด้วยปะ
แล้วก็มีน้ำมันเครื่อง Repsol ด้วยครับ
เล็บซอข้างหลัง
ก็จะได้น้ำมันเครื่องใช้ฟรีตลอดปีครับผม ก็สนามละหนึ่งได้สนามละหนึ่งลัง
หนึ่งเท่าไหร่นะ
หนึ่งลัง
หนึ่งลังอ๋อ
หนึ่งลังก็ใช้กันสองคน
แล้วก็คำถามถัดไปนี่คือ
สนามถัดไปใช่ไหม
คำถามถัดไปนะครับทำสีพวกนี้มาหมดไปเท่าไหร่ครับ
ทำสีใช่ไหมทำสีก็ทำสี ไม่แพงครับผมเพราะว่าสปอนเซอร์ใหญ่คือพี่บอยครับผม
พี่บอย
ทำให้ฟรีครับผม
ทำทุกอย่าง
ทำฟรีครับอ๋อก็ใคร
กับทางอีกคนหนึ่งพี่น็อต
ดูอยู่ก็พี่บอยทำให้ฟรีนะไม่ใช่ ล้อเล่นครับเข้ามาช่วยอุดหนุนได้
ใครอยากได้ก็เข้ามาทำฟรีได้เลย
ร้านไลฟ์ไปนะครับผม
เรียกว่าต่อคิวมากันหมดเลย
ตกใจ แล้วก็ รถนี่เอาทีละคันนะตัวเนี้ยรวมๆเอาเฉพาะของแต่งรวมๆที่ทำมาเนี้ยประมาณกี่บาทได้ไหม
แต่งไม่เยอะ เพราะว่าใช้งบประหยัดกันส่วนใหญ่ใช้แต่แบบของที่มันจำเป็นก็ไม่ถึงแสนนะคันเนี้ย
ทำอะไรมาบ้างดีกว่าอีกทีหนึ่งว่า
แรกๆเลยใช่ไหม
จากเดิม เอาลืมบอกเมื่อกี้
เพราะว่าบางชิ้นอย่างเงี้ยอย่างชิ้นตัวเนี้ยเราก็ไม่ได้เสียตังค์เขาก็สปอนเซอร์ให้มันก็จะมีบางชิ้นที่เสียตังค์บางชิ้นที่ไม่ต้องเสียตังค์อย่างหมวกเนี้ยก็ได้มา40,000
สปอนเซอร์มา
กว่าบาทเขาก็สปอนเซอร์ให้กันสะบัด YSS โช้คหลัง YSS ก็คือถ้าซื้อเองอ่ะมันจะเกินแสนอยู่แล้ว
ถ้าซื้อเองนี่ก็น่าจะเหยียบ200,000ได้ไหมถึงไหม
น่าจะแสนกลางๆได้ครับผม
แสนกลางๆเนาะ
แต่อันที่ซื้อเองก็อาจจะเป็นปั๊ม Brembo M4 แล้วก็เป็นผ้าเบรกด้านในอะไรประมาณนี้ครับ ปั๊มตัวนี้ก็อยู่ประมาณ 21,000 22,000 ผ้าเบรกข้างในแยกต่างหาก10,000 กว่าบาท แล้วก็จะปั๊มตัวนี้ครับผมที่ซื้อเองอีกปั๊มอิตาลีครับ
ก็คันนี้ก็จะเป็น CBR 1000 R เนาะปีของนอยปีไหนนะ
CBR พันของนอยเอง 14 ครับ
14
ก็จะเป็นไอตัวคันเก่าของนอยที่เพื่อนๆบอกอยากเห็นรีวิวเนี่ยเห็นได้เห็นแล้ว
ส่วน ไม่ทันละเห็นสภาพรถแข่งไปละ
เป็นรถแต่งมาแล้ว
แล้วก็ ของน้องพีอันนั้นจะเป็น S1000R ใช่ป่ะ
ใช่ครับปี15
ใช่ครับ S1000R
ปี 15เนาะของน้องพีเองเลย
ใช่ ใช่ครับผม
อ๋อ
เบื่อบนถนนก็เริ่มมาขี่ในสนาม
แล้วถนนก็เลยอยากแข่ง
หันหลังให้ถนนแล้ว
แล้วก็ตัว2คันนี้ได้มาวัดแรงม้ากันหรือยังครับ
ของพีน่าจะอยู่ประมาณ190ได้ครับแต่ของนอยจะเป็นสเปคญี่ปุ่นแล้วก็เปลี่ยนปลั๊กแต่จูนกล่องอยู่161
190ใช่ป่ะ 161
ใช่ก็จะมาน้อยหน่อย
แล้วก็2นี้ก็คือแข่งรุ่นเดียวกันเลยป่ะ
แข่งของพีแข่ง
SB กับ ST ครับ
ชื่ออะไรบ้างนะ
ST เป็นรุ่นสต็อกกับ SB
SB จะแบบสำหรับ modify ได้เต็มที่เลยของนอย
อ๋อคือจัด
จะเต็มจะเปลี่ยนเบรกเปลี่ยนอะไรได้หมดแต่ของสต็อกของพีก็จะเป็น
โมอะไรได้หมด
เดิมๆโรงงาน
เบรกเดิม
มี
อะไร
นู่นนั่นเดิม
ข้อจำกัดในการ modify
ใช่
อ๋อ
มีข้อจำกัด
โอเคก็คือคนละรุ่นกันถูกป่ะ
ใช่
ใช่ครับผม
อืม แล้วก็
แต่ก็ยังอยู่ในคลาสพันเหมือนกัน
อันนี้แข่งรายการอะไรกันนะครับ
แข่งรายการของ
R2M
R2M แล้วก็ B
BIRC
R P R
BIRC สองรายการ
ที่บุรีรัมย์ถ้าของ R2M ก็จะเป็นที่ Thailand Circuit นครชัยศรีสนามใกล้ๆ
แล้วก็มีคำถามว่า รถแต่ละคันนี่คือแต่งอะไรให้มันแรงขึ้นบ้างครับ
ถ้าแรงหลักๆก็น่าจะเป็นท่อเหมือนเดิมไดโวแล้ว
ท่อ สูตรท่อสูตร
ก็ต้องจูนกล่อง
จูนกล่อง
เปลี่ยนกรองอากาศเปลี่ยนปากแต่ทำให้แรงขึ้นแต่ไม่คันนี้ไม่ได้ทำเครื่องนะ
อ๋อไม่ทำเครื่อง
ถ้าทำเครื่องก็จะมี
หลายอย่างเลยใช่ป่ะ
ชักปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บมาอีก ซึ่งยังไม่ถึงขั้นมืออาชีพ
อันนี้ใช้โซ่กับสเตอร์อะไร
ก็เป็นของ DID ครับผมก็เขาสปอนเซอร์มาให้
ครับผม อ๋อโอเค
ก็เลยได้ใช้ของตัวนี้ไป แล้วก็เปท้ายนี่อาจจะไม่เคยเห็นกัน อันนี้คือเปสนามเปแต่ง
อ๋อคือ
แต่อันนี้ได้ สัมมนาคุณมาจากรุ่นพี่อีกทีนึง
อืม
เพราะว่าอันนี้ผ่านศึกมาเยอะแหละ
ดูอันนี้คือเป็นงานแบบทำเลยทำเองเลยถูกไหมประมาณอ๋อ
งานนอก อันนี้งานนอกเลย แต่ว่ามันลงมามันจะมีปุ่มนิด เอามาแปลงเองนิดนึง นะฮะ
แล้วก็ถามอีกนิดนึงสองคนเนี่ยว่าทำไมแบบอยู่ๆถึงคิดอยากจะไปแข่งรถ
เอาจากพี่ก่อนเลย
เออแบบเริ่มแรกเลยคือแบบ
อันเนี้ย
ไปบุรีรัมย์มาคือแบบ คือผมมาชอบแข่งรถมา
ไปโว SBK ไปดูรายการแข่งต่าง
ไปดูอ๋อดู
ABK
ประเทศมา
SBK
ชอบตั้งแต่เด็กแล้วไงแต่เหมือนกับเป็นปลุกระดมมา <laughs> ให้เราอยากแข่งอ่ะก็เลยแบบใช่ก็เลยแบบเริ่มมาแข่งก่อนปุ๊บสักพักหนึ่งผมก็เลยชวนน้อยน้อยแข่งด้วยกันดิ
อ๋อ
เออ
แบบหาเพื่อน
เออ
บอกเดี๋ยวน้อยดูก่อนเดี๋ยวโทรถามพี่แล้วพักน้อยโทรถามพี่เลยเอารถมาแข่งเลย <laughs> ยกรถมาทำเลย
ยกรถมาทำเลยก็เป็น CBR ตัวเก่าหน่อยนั่นแหละ ไม่ได้ใช้ก็เลย
แล้วก็คือพีชวนนอยมาถูกปะ
ก็เลยได้ ใช่
ตอนแรกอะพีแข่งอยู่แล้วแล้วทีนี้น้อยก็บอกเอ้ยเดี๋ยวพีแข่งก่อน
อ๋อพี่แข่งอยู่แล้ว
เดี๋ยวนอยไปเชียร์สนามแรกถ้าพีอยากแข่งต่ออย่านอยแข่งด้วยอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ก็เลยมาได้มา
ก็เลยไปด้วยกัน
ก็เลยได้คู่กันเลย
ทุกวันนี้โอเค แล้วก็ อันนี้จะมีแข่งถ้าเกิดว่าคนเขาจะติดตามอย่างเงี้ยเขาอยากรู้ว่าจะนอยจะมีแข่งหรือพี่จะมีแข่งวันไหนอะไรเงี้ยคือต้องคอยติดตามยังไงบ้าง
ก็เดี๋ยวนอยจะ หลักๆเลยก็จะมาจากเฟซนอยก่อน เฟซนอยแล้วก็เฟซพี่
อ่า
แล้วก็อาจจะได้โพสต์ในกลุ่ม Moto Big Bike ของพี่เล็กด้วย
โอเค
เป็นเหมือน
ก็
ใช่
กระจายข่าวไป
เผื่อเพราะว่าบางคนอยากดูรายการแล้ว
อยากดูแล้วเดี๋ยวมันจะมีถ่ายทอดสด เดี๋ยวนอยก็จะแชร์ให้ด้วย แชร์ไว้หน้าเพจนอย แชร์ไว้ในกลุ่มอะไรเงี้ย
อ๋อ ถ่ายทอดสดนี่มันทั้งสองรายการเลยป่ะที่แข่ง
ใช่ครับ ก็จะมีทั้งบุรีรัมย์ทั้งนี้
อ๋อ
R2M ปีนี้จะถ่ายช่อง
เลย
True ด้วย
อ๋อมีช่องทูด้วยใช่ป่ะ
ช่องชู
True Sport 3ก็บุรีรัมย์ True for You
True for you
สำหรับบุรีรัมย์
แล้วก็รถที่แต่งกันมาเนี่ย ได้ลองแบบ test speed บ้างไหมว่าแบบไปถึง
ก็ส่วนใหญ่มันก็ส่วนใหญ่ก็
อัตราเร่ง
299
299หมด
299กันหมดแล้วนะ
ส่วนใหญ่ก็สอง
แต่ว่าใครจะถึงก่อนแค่นั้นเอง
มันมีเกินไหมหมายถึงว่าเกินไปแต่ว่าไมค์มันตัน
แต่รถน้อย ถ้าคันนู้นอาจจะเกินคันนี้อาจจะไม่เกิน
อ๋อ
คือจริงๆแล้วรถ circuit นะครับที่แข่งในสนาม circuit อะ เรื่องความแรงอะบางทีมันมาทีหลัง เขาเรียกว่าอะไรการควบคุมใช่ครับเราต้องทำให้น้องเขาควบคุมรถให้ได้ก่อนแล้วค่อยใส่ความแรงเข้าไป
การควบคุม อ๋อ ว่ายังไงทางตรงมันก็จำกัดอยู่แล้วเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ เพราะมันตรงยาวๆไม่ได้เหมือนถนน แล้วก็ ส่วนใหญ่จะเป็นพวกช่วงล่าง พวกโช้ค พวกเบรก พวกอะไรพวกเนี้ย
แล้วก็คำถามอีกอันหนึ่งคือ คาดหวังแบบว่าจะแข่งไปแบบถึงเมื่อไหร่แล้วก็จะแข่งไปอยากจะไปให้ถึงรายการไหนหรือยังไงเนี่ยตั้งเป้ากันไว้ยังไงบ้างครับ
ปีนี้ ก็ คาดหวังว่าให้แข่งครบทุกรายการก่อน เก็บประสบการณ์ไปก่อนสำหรับปี
เอาประสบการณ์
เก็บได้ปีแรกเอาไปก่อน
แรกนะไม่ล้มไม่พังก่อนปีแรกเนี่ย
โอเค
ขอให้แบบ
เอาไปเรื่อยๆ
สะดวกแล้วก็ ขี่ให้สปอนเซอร์เขายิ้มหน่อย
โอเค
<laughs> ช่วย
ของ
ไม่แหก
กัน
ของพีนี่ก็เหมือนกัน
ยุ่ง
เหมือนกันไงมา
เหมือนกัน
ใช่เพราะปีแรกก็กะว่าเก็บประสบการณ์ก่อนแล้วถ้าเวลาทำเวลาดีขึ้นเฮ้ยมาเรามาโมรถกันต่ออะไรอย่างนี้ค่อยว่ากัน
ด้วยกัน ใช่ครับ เพราะว่า ถ้าปีหน้าดีก็ได้ขึ้นไปอีกก็ขึ้นไปเลย
ก็ขึ้นไปเรื่อยๆแล้วค่อยไป
อาจจะขึ้นไปอีกคลาสหนึ่งขึ้นไปอีกระดับมือโปรระดับประเทศอะไรเงี้ย
อาจวันหนึ่งอาจจะไปถึง MotoGP แล้ว
<laughs> ถ้าถึงวันนั้นก็ดีใจเลยฮะ
Moto 3 Moto 2 MotoGP นี่
อาจจะไปอยู่สังกัดทีมไดโว
นี่ไดโว ไดโว
แล้วก็ทีนี้เวลาซ้อมเนี่ยไปซ้อมที่ไหนกันบ้างครับ
ซ้อม
ไทยแลนด์เซอร์กิต
ใช่ซ้อม
ไทยแลนด์ที่เดียว
ใช่
Thailand Circuit เพราะว่าใกล้ใกล้ใกล้กับที่ร้านด้วย
ใกล้ที่ร้าน ก็ไม่ไกลกันมากเนอกจากที่นี่
แต่ถ้าเป็นที่บุรีรัมย์ก็อาจจะไปล่วงหน้าก่อนวันแข่งสัก2
แล้วก็
วันไปซ้อมที่นู่นก่อน
เปท้ายนี่มันคือตัวนี้ใช่ป่ะ
ใช่ครับเปท้าย
อ๋อมีคนเปท้าย
เป็นท้ายอลูมิเนียม
แล้วก่อนแข่งนี่เตรียมพร้อมกันยังไงบ้าง
เตรียมพร้อมเหรอ
เรื่องการฟิตร่างกาย
ออกกำลังกาย
ฟิตร่างกายนะ
ร่างกาย
ต้องฟิตร่างกายด้วย
ต้องฟิตร่างกายบ้าง
ใช่
กินข้าวเยอะขึ้น
ออกกำลังกาย
ออกกำลังกาย
ผอมก็เริ่มอ้วนแล้ว
กินนี่ต้องเลือกกินไหมอยากกินของแบบอะไรแบบดองหรือของอะไรแบบ
โอ้กินเลยกินได้หมดเลย
หรือกินได้หมด
ไม่เลือกเลยตอนเนี้ย
กลัวแบบไปปวดท้องในสนาม
แต่เรื่องกำลัง
แต่กำลังสำคัญ
ในการแข่งรถ circuit เป็นเรื่องสำคัญครับ
กำลัง
ใช่
เพราะว่า
ต้องใช้กำลังเยอะ
ใช่เพราะว่าเวลา
เหนื่อยเหนื่อยเหมือนวิ่งเหมือนวิ่งแข่งอ่ะ
หมด หมดน้ำเยอะเหงื่อพวกนี้เนาะ
โอ้
ออกตอนแรกเราก็ไม่เชื่อนะออกแบบนอนฟิตฟิตกันขี่ออกทริปทั้งวันไม่มีปัญหา
ทริปเป็นวัน โอ้ยไม่เป็นไรเลยเอาทริปทั้งวัน
พอมาเจอในสนามเนี่ย4-5 รอบนี่โอ้โหเพลียแล้ว
ไป ไปแล้วทิ้งรถแล้วหน่อยครับ
เหมือนแรงเริ่มหมดแล้ว
แล้วปกติไปซ้อมกันเมื่อไหร่อะ
ซ้อมก็จะนัดวันไปซ้อมจะมีคนนำจะมีพี่ออก็จะเป็นนักแข่งอยู่แล้วเขาก็จะมาขับนำลายนู่นนี่นั่นมาสอนเทคนิคน้องๆที่อยู่ในกลุ่มไลน์บัตด้วยกันนี่แหละ
ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ระบุวันด้วยวันเสาร์อาทิตย์
ใช่ไม่
ว่างก็ไปครับ
ถ้าว่างตรงกันก็คือไปเลย
ว่างก็ไป แล้วก็ทีนี้ชื่อทีมแข่งมีชื่อทีมแข่งไหม
ชื่อทีมแข่งก็จะอยู่ชื่อทีมว่า Daivo Racing Team by Lai Abai ครับ
อ๋อทั้งคู่เลย
ใช่ก็ใช่ครับ
ใช่
อ๋อ แล้วก็ตัว วันแข่งก็มีถ่ายทอดทางทีวี
ใช่ก็จะมีแจ้งล่วงหน้าก่อนว่าเอ้ยวันนี้มีแข่งอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราก็จะโพสต์หน้าเฟซหน่อยแหละ
แล้วก็มีคนถามว่าท่อใหม่จะทำขายไหม
เอาใหม่ตรงนี้เหรอ ตรงนี้ได้ ไอ้นี่มาเลย ได้อะไรอะ ได้ไอเดียมาจากพวกท่อ KR
อ๋อ ทรงยาวๆนึกออกแล้วทดสองจังหวะเลย
รีบๆหน่อยนะใช่ ก็เลยลองมาทำดู
ทีนี้นอยก็เคยแข่งรายการมาเนาะ
แข่งของ Honda Big Wing มา
อืม
แล้วก็ตอนนั้นยัง 18 อยู่ก็ยังไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่ใจร้อนห้าวครับห้าววิชามากเลยตอนนั้น
ใจร้อน
เห็นโดนดีดไปทีนึง
คือขี่เร็วว่าขี่ทำเวลาได้แต่พอไปแข่งปุ๊บจะแซงจะเสียบเอาเงี้ยแบบ แรงไปหน่อยหลุดเลย
ถึงเวลาในสนามมันมีคนให้แข่งไงมันเลย
แล้วอย่างพีนี่แข่งมากี่รายการแล้วนะ
ผมก็เพิ่งรายการเดียวครับแต่ว่าแข่งก่อนหน้านอยทีหนึ่งก็มาดูทางให้นอยก่อน
รายการเดียว ที่ไหนนะที่บุรีรัมย์เลยปะ
Thailand Circuit ครับใช่ครับ
ไทยแลนด์ก่อน แล้วเวลาความรู้สึกเวลาเราลงแข่งกดดันไหม
โอ้กดดันมาก
กดถือว่ากดดันมากเลยนะ
ที่เราเคยแข่งกดดันที่สุดคือไฟออกตัว
เป็นยังไง
ไฟออกตัวพอ
อ๋อเวลา
พอจะแบบ
ออกตัวปุ๊บแล้วปล่อย
ใช่มันจะมีไฟแดงสว่างมาก่อนพอไฟแดงดับปุ๊บ
ค่อยออก
ค่อยออก
ออก
ตรงนั้นตื่นเต้นสุดแล้วถ้าออกพลาดปุ๊บก็คือโดนปรับเลยใช่โดนปรับเวลาเลยหรือออกช้าก็โดนเลย
แล้วเวลาเราแข่งอย่างเงี้ยจากประสบการณ์ที่เราเคยลงกันมาเนี่ย เรามีเทคนิคอะไรไหมที่จะแบบเพื่อที่จะไต่อันดับขึ้นไปให้อยู่ข้างหน้าได้
คุมสมาธิ
ใช่สมาธิชอบถ้า อากาศร้อนเนี่ย แล้วเราแรงไม่พอ ทำให้สมาธิหลุดได้แล้วบางทีเรากำคลัตช์หรือเข้าเกียร์เนี่ย มันรวนหมดเลยแบบจุดยกเราตรงเนี้ยปุ๊บเรารวนแล้วไปยกลึกกว่าเดิมปุ๊บรถเอาไม่อยู่แล้ว ก็มี
แล้วก็เราอย่างนี้แล้วเวลาเราลงแข่งสิ่งที่เรากลัวที่สุดเวลาในการแข่งคืออะไร
ไม่กลัว
ไม่กลัวเลย
ไม่กลัวนะไม่มีอะไรนะ
เขาแข่งมาแล้ว
กลัวล้ม
อย่างเดียวกลัวล้ม
ล้มก็ไม่กลัวแต่กลัวล้มแล้วมันพังอ่ะกลัว
คือตอนนี้ก็คืออันนี้พูดไม่ได้ว่าหรืออะไรนะคือสมมุติถ้าเราพลาดขึ้นมา
ถ้าพลาดมีอะไรหมด
มีอะไรครบ
ใช่เตรียมสำรองไว้หมดแล้วนอกจากถ้าสมมติมันขาดครึ่งเนี้ยไม่มี
ยก
แต่ถ้าแบบส่วนใหญ่ถ้ารถในสนามล้มส่วนใหญ่จะสไลด์ไปพวกเกียร์โยงพวกท่อพวกเนี้ยมี spare หมดแล้วชิลเชลอะไร fairing ก็มีอีกชุดอยู่แล้ว ก็คือ
เยี่ยมเลย
พร้อมใส่ได้อีกชุดเลย
เวลาแข่งทีนึงเขามีกำหนดไหมว่าห้ามใช้อะไรอะไรเกินเท่าไหร่
ยังไม่มี
พอดีพี่ก็ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องแข่งรายการหนึ่งนี่คือเขาแข่งกันรอบเป็นรอบๆใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อไม่ได้ว่าแข่งแบบสะสมคะแนนแต่ไม่มีเนาะ
มี
คือ
สะสม
มีคะแนนสะสมประจำปีของแต่ละโปรโมเตอร์ครับ ประเทศไทยเนี่ยแบ่งออกเป็น3โปรโมเตอร์
ครับ
เป็น3ผู้จัดก็คือมีที่ Thailand Circuit ก็เป็น R2M
อ๋อ
ที่บุรีรัมย์ก็จะปีนี้จะเป็น PTT BRIC ส่วนที่พีระจะเป็นเอล โมโตเลส เนี่ยครับ อย่างถ้าเราแข่งครบ4สนามที่บุรีรัมย์เนี่ยมันก็มีคะแนนสะสมไปเรื่อยๆแล้วก็สุดท้ายถ้าเรา คะแนนเรานำเราก็ได้แชมป์ประจำปีของรายการนั้นๆใช่ครับเมืองไทยแบ่งออกเป็น3โปรโมเตอร์หลักๆตอนนี้นะครับ
อ๋อมันจะมีอย่างนี้ด้วย
ที่ได้รับการสนับสนุนจากสมาคม
ก็คือแต่ละรายการเราต้องไปแข่งให้ครบเพื่อเก็บคะแนนด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อโอเค
แต่ละสนามได้อันดับเท่าไหร่ก็จะมีคะแนนสะสมไป
ก็หมดละคำถาม ไงก็มีอะไรจะฝากถึงน้องๆหรือวัยรุ่นหรือว่าคนทั่วไปอะไรก็ได้พี่ๆน้อง
ฝากเชียร์ด้วยนะครับ ST3 Stock ครับเบอร์30ครับครับ
ก็ของเราก็ถ้าใครเบื่อถนนก็มาในสนามได้ครับก็อยากจะของผมตอนแรกผมก็ขี่ในสนามไม่เป็นก็จะมีรุ่นพี่ที่เขาขี่ก่อนเขาก็จะคอยสอนคอยนู่นคอยนี่ว่าเอ้ยตรงนี้ต้องขี่อย่างนี้อย่างนี้ถ้าผิดถ้าทางผิดอะไรเงี้ยเขาก็จะคอยเตือนถ้าใครสนใจที่จะมาขี่ในสนามก็ อนาคตถ้าเก่งขึ้นก็อาจจะได้สอนน้องๆต่ออะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะยังไงก็ฝากติดตามด้วยสำหรับนอยกับพีนะครับผม
เยี่ยมเลย แล้วก็ขอขอบคุณพื้นที่ที่จัดเตรียมด้วยนะครับ
ครับ
กับทางร้านไลอาไบนะครับที่เดิมนะครับเรามารีวิวร้านนี้ประจำแล้วก็ขอบคุณ
ที่เดิม ไลอาไบครับผม
คนถือวิดีโอ
พี่เทิด
<laughs> ชื่ออะไรนะ
คนถือกล้องพี่เทิด
พี่เทิด
พี่เทิดเบอร์ระบม
เทิดเนาะ <laughs> โอเคก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ถ้ามีคลิปอะไรก็เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตกันอีกทีเนาะโอเคขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะครับผมครับสวัสดีครับ
ยังไงก็ ครับสวัสดีครับ
อันนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่